กษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ ให้ตั้งมั่น องค์ราชันศูนย์รวมชาติศาสนา ทุกคนไทยรักแรมทองป้องอาณา เถิดราชาภูวนาถราชภักดี แผ่นดินสูงมีราชาพระเจ้าอยู่หัว ชาติมีรั้วเป็นหลัก ป้องศักดิ์ศรี ชาติดำรงคงอยู่เพราะภูมิ พรานไพรีรักเอกราชชูชาติไทย เฉลิมพระชนมพรรษาราชันสวัสดิ์ ภูลพิพัฒน์ทศมินปิ่นสมัย ทรงเกษมสุขวาระ หฤทัย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางฉัตรชุรีเรืองสิรินายกสมาคมเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารและสมาชิกสมาคม